สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมลูกนะครับ ลูกชายซึ่งคอเดียวกันกับ นกเขานะครับ สายนกเขามีนก ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหนึ่งกุกสองกุกสามกุก หรือนกหลิ่วตันนะครับ เป็น สายนก ด้วยกันนะครับ ก็เป็น FC ตัวยงก็ว่าได้นะครับ ก็มา ถึงบ้านมาชมนกเขานะครับ ก็ จะมีนกอะไรบ้าง จะเป็นนกแบบไหน มีนกต่อนกฝึกต่อนกใหม่นะครับ สามารถที่จะ เจรจาคุยกันกับจักรพงศ์ได้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์ 0951629562 ทักไลน์นะครับ โทรไม่ได้เบอร์นี้นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่โทรได้ก็คือเบอร์ 0636726362 แล้ว ทักมา คุยกันนะครับ ที่ผมอยากให้ทักไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ ผมก็ขี้เกียจคุยเหมือนกัน อยากให้รู้ว่าเป็น นกนี่มีประวัติแบบไหนมายังไงนะครับจะได้ ไม่ต้องมีปัญหากัน เรื่องที่จะ ได้ไปแล้วไม่ถูกอกถูกใจได้ไปแล้วให้เห็นคลิป เห็นแล้วค่อยซื้อ เห็นแล้วค่อยสั่งกันนะครับ จะได้ ไม่มีปัญหาไม่ดราม่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาชมครับ เดี๋ยวจะถามลูกดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ที่จะเด็ดๆนะครับอ่ะ ชมครับ นี่ครับ เอามาจวดหน่อยครับ มันไม่จวดกันเลยนี่ โอ้มันเห็นจักรพงศ์มามันกลัวนะครับ ตัวนี้คือ
อยู่ตันภูอ่างครับ
เจ้าริวตันอ่างหลายบ่
อ่างหนึ่งความ
อ่างหนึ่งคำที่
คำเวลานกเข้าถึงจะอ่างครับ
โอ้ครับแต่สุดยอดเฉลยหลายบ่
จะเลยไปแล้วครับ
หวน ไอ้นี่นะครับ เจ้าก๊อบน้อย สวรพิน มาใหม่นะครับตัวนี้มาใหม่แต่จวดเหมือนกัน
มาใหม่
อันนี้พวกนี้ครับนก ฝึกนกเฉลยนะครับ เยอะแยะมากมายบ้านนกแท้ๆนะครับหนุน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ เห็นไหม นู่นครับ นู่นครับรถตู้นะครับสำหรับไว้ต่อนก <laughs> ระดับเสีย <laughs> ต่อนกคันรับสร้างไปเรื่อย รถมอเตอร์ไซค์เบื่อแล้ว ออกรถตู้มาไว้ต่อนกครับ ครับ นู่น นกมากมายนะครับ อยากได้อย่างไรอยากได้อะไรนะครับนุ่นพะเนียดก็ กับจักรพงศ์นะครับเป็นพะเนียด สั่งมาจากจักรพงศ์นะครับ เยอะแยะนุ่นตัวนี้ต่อดินครับต่อดินก็มาจากจักรพงศ์เลยครับอ่ะเร็ว ไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนนะครับ ดินแฉะหมด ก็นี่ครับ นก เยอะแยะนะครับ ใครสนใจอยากจะได้แหก็มีถ้าอยากได้แหก็สานเป็นนะครับถักเป็น <laughs> สั่งได้เลยนะครับสั่งผ่านจักรพงศ์มาเดี๋ยวจัดให้เลยมีแต่นกสวยๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะนั่นคือนกคัด มาทางนั้นนะครับคัดเสียงเพราะว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านนกนี่ครับมานะครับเจ้าก๊อบน้อย เนี่ย เจ้าก๊อบน้อยกับเจ้าอะไรนะ ฮะ
สีคิ้ว เจ้าสีคิ้ว
เจ้าสีคิ้วโอ้สีคิ้วหมด ตาอะไรนะ
เลี่ยน
ไอเลื่อนทอง <laughs> เลื่อนทอง ครับ ช่วยกันครับ นี่เป็นนกต่อนะครับช่วงนี้เฉลยเยอะนะครับช่วงนี้เฉลยเยอะนี่ล่าสุดมาจะ6 ตัวแล้วนี่ตัวนี้ครับ สดสดร้อนๆ6 ตัว เจ้าเลื่อนทองนะครับหรือเจ้าสีคิ้ว นะครับ
16 ตัวได้มา
16 ตัวที่ในฤดูกาลนี้นะครับไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่แต่ได้ไปแล้ว16 ตัว เจ้าสีคิ้ว หรือเลื่อนทอง เพ <laughs> ชรเลื่อนทอง เพ <laughs> ชรเลื่อนทอง อ่ะ นี่ครับ บนบ้านก็มีนะครับไม่ขึ้นนะครับ ต้องอยู่ข้างล่างเอาข้างล่างพอก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพร สาวต่อนกพะเนียดต่อนกเขานะครับ ทางมาก็ไม่ผิดหวังนะครับ ช่วย ค่าน้ำมันจักรพงศ์ไป5 บาท 10 บาทนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับที่ ไว้วางใจนะครับผลิตภัณฑ์อาหารนกจักรพงศ์ส้าวพะเนียดนะครับแล้วก็นกต่อจวดๆนะครับ จักรพงศ์ก็ไม่มีอะไร จะให้นอกจากสิ่งดีๆกับพวกนกนี่แหละครับนกเรา คัดสรรให้นะครับ บางครั้ง ไม่ถูกอกถูกใจพี่น้อง ก็ต้องขออภัยนะครับ จักรพงศ์ก็ไม่ได้ใช่เป็นคนมีวิชาอาคมอะไรมากกว่านั้นไม่ใช่ฤาษี <laughs> ก็ บางครั้งก็มีพลาดนะครับ สี่ตีนยังมีพลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้งนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับอันไหนที่คุยกันได้ก็คุยกันไปอย่า นั่นกัน อันไหนที่พออวดได้ก็อวดนะครับของ บางท่านก็มี สอดแทรกมาว่า แค่นี้ก็ เอามาลงแค่นี้ก็เอามาอวดอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับเรามีของดีเราต้องอวดนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่า จะมาอวดกันแบบ ทำให้เสียหายนะครับคือเอาให้ พี่น้องดูบางท่าน ก็มีนะครับบางท่านก็เคยเห็นมามากนะครับ ก็มีนะครับแต่ก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับอันนี้ของผมดีกว่านี้ก็เอามาอวดกันนะครับ ของผมขี้เหร่กว่านี้ทำยังไงมันจะดีก็บอกกันนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่เอามาให้กันดูนะครับเราอยู่บ้านเฉยๆนะครับก็เหมือนอยู่ในถ้ำนะครับไม่ไปอวดไม่ไปอ้างใครไม่ไป เอาเท่าให้ใครดูนะครับก็ไม่รู้นะครับอยู่คนเดียวไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็คือไม่มีความสุขนะครับ ต้องอวดนะครับคนเรามนุษย์ พร่ำมามากนะครับช่างมันเถอะเรื่องคนจะพูดผมไม่สนใจหรอกครับไม่ เราทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากินไป ถ้าพวกแบบนี้เยอะครับก็จบลงกับเจ้าหลิ่วตันนะครับวันนี้จะกลับไปกับจักรพงศ์นะครับเฉลยเป็นร้อยครับจุดๆครับ